สวัสดีครับเอฟซีสุขุสุขนครับมาพบกันตอนแรกมาไขความกระจางปัญหาเกี่ยวกับปัญหาของพระ,ะขมีนลึกลับพระขมีนลึกลับโอ้ยจะ,จะเป็นนัานเราเน<ม>าะ <c oughs> ปัญหาลูก <มา S 1> ปัญหาปัญหาอดนอนปัญห<ม>าอดรับอดนอนตัวนอ้ <มา S 1> แต่ว่าเมื่อนี้เฮ้าสีมาไขข,ข,อขอ่อกระจางในส่วนของปัญหาที่เพื่อเอื้อเจ้าไปตีซีครับมือเส้าอยู่เนาะ ตีซี่ให้าตีหา่นม่ได้เอิ้นไปดิฮะเจ้าต้องไปเองบอกแมนต้องเขาไปเองเจ้าก็ลวงเฉยสันมันนอนมาลับมันเห็นทไหนโอ้ก็เลยเข้าไปมันค่าใจมันบใจอยากไปถามไม่รู้เรื่องค่าใจราเพิ่นขอความทีทรงมากเป็นแบบเฮ้เฮาเหตุยังผิดพลาดไปหรือเปล่าเราะว่าเจ้าขอความมากมาจางไหนเออเด้วเด้อมันมันเอาไปแล้ว อยู่กับมันอ่ามันลืมมันไม่ได้เปิดเผยโอ้ข้อความนี้มิโยวามันเอาไปแล้วครับมันลืมมันไม่ได้เปิดเผยมันเอาไปแล้วมันลืมอยู่กับมันอ๋ออยู่กับมันครับมันลืมมันลืมแล้วก็มันไม่ได้เปิดเผยมิจะมั่นตัวนี้แน่หมา่มาเปลือเเลยในข้อความมันคือ ผมฟังคำเบานี่ผมก็เข้าใจอยู่ว่าเป็นคำเบาของไผอพูดอะไรเบาพุ่มเบามอแมนมอแมนฮะเบาผมเบาเมื่อกี้นี่เพราะเพราะว่ากันอาจารย์เนี่ยเล่าเล่าเล่าสีสี่ไอ้ใส่แท่นตัวบางบางนี่เล่ากะจีใส่ อ่าคั่มพุ่มนี่แหละพุ่มที่คนมาบอกกันแหละกับกับมาซื้อสารต่อกเลยว่ามันอดีอาจารย์มาได้เ้านะครับมาได้เบานั่แต่ว่าการพิมพ์คั่คำเวเบาที่เราซื้อสารกับพุ่มได้มากมาเ้าซื้อสารต่ออีกทีหนึ่งถูกต้องครับแมนมาแมนอ่ากัเรยเป็นที่มากของมันแมนมันยังมันเกือมันเกลือประมาณนี้หมายถึงว่ามันมาจากไหนแน่ไหะมันมันเอาไปแล้วอ่า อยู่กับมันอมันลืมมันไม่ได้เปิดเผยอครับพอได้ยิ่งคำนี้ปุ๊บโอ้ผมสะดุ้งยงเลยเด้สะดุ้งยองเกิอะไรขึ้นเลยแมนตีสี่สามนาทีขอความมาขอความแหลกเด้ขอความแหลกตีสี่สามนาทีครับผมตื่นขึ้นมาตอนตีสี่เคร่งมาครับขึ้นแน่นอนแต่เจ้ากินเน็ตกินเน็ตบุกนีเอื้อพี่ได้ที่เจ้ากินเน็ตบุกนีเอื้อพี่ได้ ไปขห้องน้ำรับบ้านนี้กัพอดีกลับมาครับกลลับกับมาเห็นอ่าเพิ่นติ้งห่องมาอีกเพิ่นติ้งมองมาอีกรอบซ้อมกับเพิ่นวางไหนเพิ่นบ่ได้วางอย่างไหนเพิ่นส่งสติ๊กเกอร์มาสิสิโอ้ยถ่ายวันเพิ่นเผยตัวเลขว่าแห้งแล้วว่าบ่สบ้านนี้ผมก็เลยตีปริศนาอยู่ประมาณประมาณเกือบเกือบชิ้นาที่เปล่าคิดจังไรก็คิดบอกผมก็เลยว่าอาจารย์มันหมายความมาจังไหนครับอื ก็คือตอนนั้นแกยังแชทไปแชทมาแมนแชทไปแชทมายังอ่ไรเขาไปหาเพื่อนยังอ่ไรเขาไปหาบ่อหูขึ้นเอาอืเพื่อนวางกันขึ้นเอาผมก็ผมก็นั่งคิดอยู่หันละบ่อสวงบาดนบ่อสวงบ่อสวงบานนี้บ่อหายง่วงแล้วตอนนี้ตอนนี้หายง่วงแล้วหมายถึงว่าข้ามข้ามเบาของอาจารย์นี่บ่อสวงแมนก็เลยมันของใจข้าเกิดในเจอเกิดปฏิกิริยาทางฟิวชั่น ต้องให้เข้าไปวัตต้องได้เข้าไป,ป,ไาไปบานนี้ได้มาอาจารย์ครับทำวัดแล้วไปผมจะเข้าไปหาได้บอกับอาจารย์ตอบจะาฝ้าเขามามอาจารย์ตอบว่าเสร็จแล้วโอ้สักพักหนึ่งเสร็จแล้วบานนี้อยากเข้ามากแต่เข้ามามบูา๊วี่บอขัดของอยากเข้าไปยังไม่ได้แต่<า>เข้าไปหมด วุ้ยตีเสียบก็สันหับเดี๋ยวสักเพลินึงผมจะขอไปเดอ้อสันเนาอกอมดังนั้นล่ะก็ได้เป็นที่มาที่ไปก็ได้ไปเลยอืมบอกเอ้ยตอนนั้นยังไม่ทนไปมันนั่งทำคลิปแจ้งข่าเอ้ซีก่อนมาสิขอไปตามตัวเลขเดอ้ออืมครับที่ที่อ่าลงคลิปไปคลิปแรกทีเซา้วครับผมหลังจากลงคลิปเสร็จผมก็ไปอืมหลังจากนั้นไปหาไปทอดวัดตอนที่ฮาครึง่งที่ฮาครึ่งไปทอดวัด เพิ่นท้ามันแล้วแล้วเพิ่นท้ามันแล้วเสร็จเดือบรอยแล้วเพิ่นก็นังยูกุตีเพิน่นน<ม>ั่นแหะกาขึ้นไปกาไปนมัสาการเร็จปุ๊บอาจารย์ตกลงผมลือมอย่างเจ้าถามตรงประเด็นตรงประเด็นเลยบอมีอียังเลยขื้นพังมันค่าใจแห้งดิขื่นจังเพราะว่าคำบอกที่เพิ่นบอกมาก่ันข้งนงจแห้งดิแม่นว่าคือจังผมนิดถูกมั่นำวมามั่นอย่างี บอกับฝางใจเข้ามามั่นนี่นบอกรัไม่ให้บ่ได้ฝองใจเข้ามามั่นคือจังว่าผมนี่ลืมมีอย่างสักอย่างหนึ่<อ>บงบ่ได้สื่อสาราแบบจะแจ้งขาดตกบกพร่อง<ม>นี่แหละคือที่ขาใจว่าจะพร่องนี่ขาดตกบกพร่องอีอย่างไป<ม>พอกระนั้นคือจวัตตวเรีก็คือแจ้งไปเมื่อทุกอยา่างปัญหาก็แจ้งไปเมื่อทุกอยา่างแม่นบละเพิ<ม>่นก็เลยบอกว่าคิดออกเพิ่นจะยั่ง ยังเดือ,อยโยคนแต่ยังบอกเขาบอกอีกบ,บอกบอกคิดเอาไหมคิดเอาผมคิดมากก้อนที่จะมากนี่ผมคิดมากแล้วผมคิดบอกออกก็สั่นว่าหูคิดบอกออกแต่สิบบอกเขาสัน่นที่แรกนี่นี่มา<อ> <laughs> ผมระลักใจกปเ,เป็นยังนั้นกว่าดีเนาะเอเป็นยังไงนี่คืออันเราเราอยากให้ผมปวดหัวบก่กอะไได้คือเราอย่างคิดก้อ,อ,อนน่ะนี่ปัญหาแต่ละปัญหาทีหามากมันวะ มอจะเป็นปลาคาบสิบหตัวไหมมีตัวเลขไหมปลาคาบสิบหตัวเนี่มันห<อ>ตรงตรงกสหตรงตแม่ว่าจังวกกันเอาหลังจากนั้นมวออ่อไข่ทุ่หัวไข่ทุ่หัวกระสูนหาตรงตรงแต่เขาบ่ได้ห้หอหาแสนกับเขามาคขาบอกได้ห้อหาแสนกับเข้ามาเป็นหาูนตรงตรงกระถูกแม่นว่าละ่ะมีแต่ปัญหาดุบาลแล้วครับล่าสุดที่ปัญหาไอ้สองทุมสามนาทีแเหรออาวเดี๋ยวเดี๋ยววันที่ห้ามาเอากุ้งอืวันที่ห้ามาเอากุ้งกระเข้าหาตรงตรง เออแมนกับเก้าหาตรงๆและสุดท้ายสองทุ่มสามนาทีสองทุ่มสามนาทีนี่เป็นอนิกาตทรงเคือกันแมนสองศูนย์สามเออพ่นเอาง่ายๆว่าพ่นจีปัญหาเป็นตัวเลขมากอยู่แล้วแมนก็คือเป็นปัญหาอนุบาลอืแต่ปัญหานี่มันโมเมนต์ปัญหาอนุบาลปริญญาแมนเป็นครับปริญญาเลยครับกมก็เลยว่า ไให้ผมจากน้อยนะผมคิดมากปวดหัวแล้วตอนนี้ง่วงนองน,อนอกับนอนบ่เต็มที่ง่วงกับง่วงกินกาแฟก่อนแล้วสัตว <c oughs> ์ละไรนะเอา,เอากินกาแฟก็อนหนนั่งคิดอยู่จนจะพบโม่งเสาใส่เวลาเนืกอยู่หั่ลแมน <c oughs> ในที่สุดกะอ,อ๋อในที่สุดกะอ,อ๋อว่าอาจารย์ครับอืมคิดบอ,อกครับหนากลาเด้หรอวะ <c oughs> คิดบอกแต่ว่าบอกเดี๋ยวพบโม่งอาจจะว่่จะบินไปบินธบารแด้ว เล่า่าแมนพอผม,มอวิงับเราก็ไปเลยนั่งคิดไป่ะเดี๋ยวตอนตอนเราออกก้อนออกกันบินตาบานเราไปย้อนบอกอีกบอเราบอกนั่งคิดต่อไปอ้าวบังเจ้าก,ก็นั่งคิดอยู่หันละแมนบุลูกไปใส่เลยจนขาจังนั่งขึ้นอยู่หันละก็คือตกท่วนขึ้นไป,ข,นไปขึ้นมาอ๋อก้อนสิไปเราบอกไป่ามีมีแก่ผมกับเอฟซีสุรินที่ไรไป สองคนเมื่อนั่นเข้าไปกับมี่บุญมารวยเป็นบารวยไม่เลิกที่เขาไปต้องกนแเรากับเอฟซีจากซุรินแล้วก็ผมเนาะมีผมกับเอฟซีซุรินได้ไปแค่สองคนพระทอนแล้วบาดนี้พระแล้วเพราะว่าเอฟซีซูรินได้พระที่เพื่อนเอาออกมาจากอุโบสถได้ไปสองรูกแมนแมนวะได้ไปสองวงได้ไปสององเจ้าได้มาองค์เนื้อเ้าองค์เนื้อเป็นนาคโปกนะนาคโปกนี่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 ของผมที่ได้มาเอามาโชว์ปะ เอามาโชว์ดเนี่ยเอามาโชว์ดอย่างน้ไปแน่ยิบไปแน่โอ้ยนะโอ้ขึ้นใหญ่เลยนะครับนี่นี่ปางมากปกนะครับเจ้าได้ไวเจ้าได้องค์นี้ครับผมได้องค์นี้ครับปางนาคปกพระยมวันเสาร์อันนี้คือที่ผมได้มากมาดีองค์น้อยๆเดี๋ยเพราะว่ามีสามองค์เนาะอันนึงเป็นพระวันพฤหัสเนาะปางอ่ปางยัะไาธิปางสมาธิ แล้วก็อีกอันนึงนี่ผมจําได้ว่าเป็นพระมาจากทั้งเหล่าระว่าแมมือข้างนึงถือพระขันเออ่ข้างนึงถือถุงเงินบนบนเชิองว่าพระเป็ี่นคล้ายๆเทวดาคล้ายๆพระพุทธรูปนะบอกสิบพระเทพดาเป็นเรื่องม่ใชเด่นมีขนาดเส่หัวได้นี่คือจังเป็นจอมจเนี่ยโอ้มีขนาดเส่หัวเป็นจอมๆอมคล้ายๆครับคล้ายๆกับสยามเทวาธิราชแต่ถือในลักแตงองค์ส้มเครื่องคนละลักษณะกัน แต่ผมกอบพรูกว่าพระอีหยังผู้ใดผู้ใดลูกอ่ะเขาเม่นมาบอกนงเรันปางมารวิชัยมือข้างขวาถือพระขันมือข้างซ้ายกำถุงเงินกำถุงเงินครับเป็นเป็นเป็นอ่าปางยืนแบนยืนผมเห็นเราผมอยากได้อยู่เด็กแต่ว่าคือเท่าเอซี่ซรินเพิ่นมาไก่บินมาจากเยอรมันหมเนาะบอครับแต่ว่าเพิ่นบินมาผักอยู่บานเพียงแค่คู่าบอกเพื่อนฉันนะ พิ่เปลี่ยนเจ้าคือบาแจ้งเกตจำนงเพิ่นเขาบอกว่าเอาสิสักครับเอฟซีสุรินทร์ครับในฐานะที่เจ้ามาไกลเนี่ยครับปังที่เจ้าเลือกไว้นี่ให้ผมช้าเพื่อเป็นรายการเป็นให้เกียรติผมแต่ว่าจนๆที่ผมมากมากเนี่ยที่ผมมากมากกะกายเพิ่นไปเนาะครับแต่ว่ามีอย่างนี้ก่อนหนึ่งเพิ่นเอา เอาไปเราเอาไปให้คนที่นักเบิ้งของเก่าเนี่ยเบิ้งโอ้ยเออสันเจ้าไปได้มามนักใส่ของดีตัวนี้ว่อสันมูนดิมูนบอกแม่นมันเท่าไหร่บอกหน่ะมันไปเบิ้งยุ่ยใส่หน่ะไปเบิ้งยุ่ยบ้านเพื่อนไปแล้วของดีตัวนี้ว่อสันหายากคักเก่าสันโอ้ยเนาะเก็ในได้ของดีไปเพื่อนสิมาอีกบ่เหอะเป็นเพป็นปลาเพขอนสิมาอยู่ดิบอกแมนครับเพคนขี้คว้าขึ้นเอ้านี่แหละผมบอกว่า พระแม่นบ่ครับบ่แม่นอ้าวก้อนจีบใบบินบาดเนี่ยแมนคอยตกใจเบิดลพระเจ้ากลับมาเร็วโหดเนาะใครนังอยู่ในห่วงนั่นอยู่เป็นปัญหาแมนบอกครับบอแมนบอแมนสิ่งของบอแมนขำเบาบอได้เป็นพิษนะเพิ่นทิ้งไว้แค่นี้แล้วเพิ่นก็ไปบินถบาทกลับมาเจ้าถึงบังอ้อเลยอ๋อเลือดแบบเรื่องไหนบอแล้ว ลังอย่างนั้นเพื่อนกลับมาคือนั่นคิดออาแต่อายคือปืกยังเองมันคิดว่าออกอีหลีเนี่ยคอยคืดออกแล้วคืดออกแล้วบอกคืดออกแล้วว่าไงเมื่อนั่นคอยจำได้ว่าเอฟซีสุรินเนี่ยเพื่อนอยากเทียวอยากสางเดี๋ยวเดี๋ยวไป้าผมค้ดออกอยู่นี่ไปบ้าสักวันนี่น่ามันคืดออกใช่ไม่คอยกับเมียนะไม่คอยเฮียพวดออกแล้วเฮียไม่มันล่ม เพิ่นไินสาบัดกลับมาอืเห็นเพิ่นจะย่างมาถามก่อนดิคิดออกแล้วย่างาาั่อืมบานนี้ยังบอกครับอาตมาไปชันเผากันเ้อเดแล้วสิกลับมาอีกทีน,นึงนั่นแหละครับตอนนั้นแหละจังคอยนั่งคิดไปคิดมาอีหยัง,ยงไรเร,เรื่องเหตุการณ์มันบมเมนสิ่งของบมเมนปิดสนาบ่มเมนปัญหาที่จะได้ไหมก็เลยมองเห็นโทรศัพท์เห็นโทรศัพท์มากอยู่ ก็เลยคือพอว่าเขาเมื่อนั้นจะของยกโทัพท์ขึ้นมาไทยลูปอือสนอกไม้เลขบัญชีธนาคารเิ่นเอือหอยกำลังสีว่านั่นแหละแต่วันท,ที่ริงแล้วเมือ่อนั้นน่ะมันบ่มบีของอย่างนอกเนือจากไม้เลขบัญชีธนาคารแบนกับไอกับพะระแล้วดี่แบนที่ติดของที่อาจารย์เพื่อนไทยมาก่ะครับมีานั้นเ<อ>พระว่า เอฟซีทางคือเลี้ยนเนี่ยเพื่อนบอกว่าเพื่อนอยากคาเทียเพื่อนในมิชงไม่ใช่เพื่อนสิมาดรวมเพียรรวมสางขอหมายเลขบัญชีไว้แน่ต่างชี้ม <c oughs> แมนตนน่างเมื่อนั้นพ่อจา่าเพื่อนก็บอกว่ามันแมนบอสเป็นต่อให้ยืบบอ,อเปืนาอาเอาไปยืบบอาทาง FC เอฟซีเพื่อนซีรีส์หนึ่งก็กว่าเพื่อนเสียหายดอกอาจารย์รู้พอวไว้บอแมนอาจารย์เพื่อนจะคิดได้ไงนี่มันจิบว่าเป็นพระเดียรไล่บอครับเออจิบว่าเป็นพระนั่นนี่บอกว่าเพื่อนเพื่อนเพื่อนยันทั้งเพื่อนเสียหายครับ ทั้งเท่าเองก็เลยบอกว่าเปลี่ยนยังดอขันเท้าบ่เวณยังสี่เอฟซีขัดโอนมาทั้งเท่าเนี่ยมันสบายใจคือโอนมหาพระเข้าว่าชัดเจนเนี่ยขันโอนมหาเท่าเนี่ยบางที่เนี่ยผมบอกเลยเลยหลายๆคนเนี่ยเอฟซีที่เพิ่นมีกิจต่าทุกท่านเนี่ยขันโอนพันเท่าเนี่ยเพิ่นเพิ่นประหมันใจคือจยังเพิ่นได้โอนพันบัมือีพระได้เบากระเพาะเลยรองสั่นเลยแมนเพราะว่าอีกแนวหนึ่งเข้าก็อยากให้เพิ่นโอนหาพระแล้วเพราะว่าตัดปัญหาในส่วนนี้เข้าไปถูกต้องครับเนาะ แมนอย่างีคือเข้าเวลามาทางเข้าปุ๊บเข้าต้องได้หาบัญชีจดแมนจด<า>ซื้ออีกต่างหากต้องเดินเข้าก็ต้องไปเด้ก็ต้องไปเรื่อยๆ,อยๆการเดินทางเข้าก็ต้องไปตลอดบ้างปะแมนออมัน,นต่ว่าอันในส่วนนี้กับเข้าใจอยู่ดอกว่าเออคือบุญแต่ว่ากับผู้ใดที่สะดวกอนจ้างไหนกับอันนี้ก็ว่าได้ว่าดอกแต่ว่าป่านนี้เ,เรารย่องเด็กต่อ,อมันเป็นยังค่อยไปเกี่ยวกับไม่เดกบัญชีเบบ บัญชผูเพิ่นมากที่พุ่มเพิ่นมากมาเบาปัญหาอค่นี้ให้น้อบาทนี่หลังจากเพิ่นไปชั้นเขากับมาก็เลยเพิ่นกับมาถามเห็นยังไงเออเข้าถึงบางออแล้วผมคิดได้แล้วผมคิดออกแล้วตีปัญหาแตกแล้วจําได้แล้วบาทนี้่เออนั่นละ่ะนะผมก็บอกไปว่าบัญชีธน,นาคาดแมนบอไม่ไม่ใช่สิ่งของเพราะเขาไทยถลวมมากถูกบ่กแมนตามนั่นบปเบิงรูว่วสัน่นมันมีเรขอย่างแน,น่หัวสั่น นี่เาะบัญชีเพิ่งกับบัญชีธนาคารกูง่ายแต่ว่าเลขมันมีจัดตัวอะไรนี่สิบเออบัญชีธนาคารไอ้ของของของพระอาจารย์เพิ่นเนาะได้ถามเพิ่นมามาเฮาสิเอาช่วงไหนี่ปัญหาเพิ่นไหนมาเฮาสิเอาช่วงไทยช่วงกลางช่วงยังแต่แต่ว่ากันสิเบิ่งไปแล้วนี่เจ้าห่างกันเยอะนี่แหละเด้ แมนเหรอฮาก้าวยูนี่นี่เหรอเด้อยูนม้เหรอยูติดกันว่าม้เด็ก่าก้าวยูติดกันศูนย์สองอยู่ติดกันเนี้แมนแมนเหรครับนั่นมีอย่างอีกกันแล้วตัว้าก้านี่ไม่ต้องเบอกถึงอืเรื่เงบาลักษณะนี่ห้าเก้าไม่ต้องพูดถึงตัวห้าเก้าไม่ต้องปากครับเพราะว่าตัวนั้นจบไปแล้วนิ่งไปแล้วนิ่งไปแล้วอ่าโอเคแล้วฟันแล้วครับือตัวนั้นตัวนี้คือมันมี ปิศานาล่ะสุดเป็นบทที่ว่าสองทุ่มสามนาทีมันบอเนี่ยเขาเ้าบอลกันมากว่าจะเป็นสองศูนย์ศูนย์อ่าสองศูนย์สามหรือว,ว่าสามศูนย์สองหรือว่าศูนย์สองสามเข้า,ามาเถียงกันยูงสีมันปอซิมันปูมายำเป็นไปได้ปอโอ้ขจีพุม่มเรามาบอกเล่าคอยจิกาบองซีเนาะนี่แหล่เอาซอยกันเบื้องหลัพี่เจ้าว่าความเป็นคนเบาไหลจ่อยดิขันเป็นบุญผ้าร้อยนี่ขจรกับว่ชเชียแบบชาติเบาหชาตเจนครับศูนย์สอง อันนี้กันเป็นอาจารย์เบิร์ดนี่เพิ่งมาเล่าหลายเพิ่งมาขัานเดี่ยวไปย่างนี้ลดทั้งสี่นะบนใครบอกมาคิดว่าเพิ่นสิบมายมตัวไหนคิดว่าอันนี้เป็นกองไอ้ธนา่คณะไหนวะปุ่มปุ่มไทยเนาะจุ่มไทยุไทยของอาจารย์เอากรับพี่นี่พี่จะหน้าเบิร์ดเนาะไปพี่น้องเห็นแล้วเนาะเราเพิ่นว่าเอ็ดี่การนี่ละคือว่าที่เป็นตัวไทยนี่ะเพือว่าที่เป็นตัวไทยนี่แหละ เพราะประกาศแนี่ยาาเลยนะตอนนี้บนแบทเอฟซีกำลังสีเบิร์ตเนาะถ้าตีจากฟิสนาที่เพิ่นไหยมากนะครับคิดว่าเพิ่นสีมะยมตัวนี้มีความเปลี่ยนไปได้ครับเนาะ แต่ถ้าสามตัวท้ายมันจะเป็นซีเห็นไหมซีศูนย์สองเห็นแต่ปิศนาที่เรามาก่อนหน้านี้302ศูนย์สองเจงเ่าเน้นศูนย์สองนะะตัวมันตรงกันคน่าจะเลขงก้ามเหมนเลยดินงามตัวบ่ง่ามอย่างไรนี่เลเลนี่ยเกียแปดห้าเนี่ก็ง่ามครับห้าเก้าแปดเนี่ยก็ง่ามครับเล่เน่เล่แม่มั้อเจ้าักรที่เป็นตัวไรเมื่ออก ยูนิตนักบุญักลางหนุ่มวัชักเออเอากะเป็ี่ยนไม่ได้เหรอเปลี่ยนไปได้เล่นง่ามนะอันนี้อันนี้ส่วนโตเด้ออันนี้ส่วนโตก็ได้เอ็นชักชวนเด้ออันนี้ก็ได้ครับมาฮะต้นลางอะไรนีกลางว่าเพื่อน่าเป็นยังไงเบิ่งแล้วว่าสั่นผมเบิ่งปุ๊บโอ้อาจารย์เป๊ะเป๊ะเลยว่าสั่นแม่นแล้วผู้มันไม่อย่งกับคักเพราะว่าเฮา แค่กับเรื่องสองศูนย์สามนย์สาองสามศูนย์สกันโย่ตอนนั้นเพราะฉะน,นั้น2ตัวหลังมัน่านจะเป็นศูนย์องถูกปะครับถ้า่ามศูนมาอย่าง์3 0 2เอาเจ้าสิที่มั่นใจไปไลายก็นั่นก็นกนคือเพิน่นบ่เคยให้เลขหลายตัวบ่เคยให้แวะไปตัวยกิ๊่นครับเพิ่นให้หจังไหนจังสัน่แนแจวเลขเพิ่นยังก้องทีเพิ่นอยากมายำเพิ่นมั่นใจห้าวาเป็น,นอย่างเคืองผากันเปิ้แต่เอ็มเป็นจ้าใหญเห็นบ่เห็นบ่กศูนย์สองมัน กอยูนในชุดสามชุนสองขึนเป็นแกดดายังเงี้ยนียังหรอเพื่อนอยัางว่าย้ำมานีเดียวก็อย่นี่สมมติัญชี้เนี่ยที่บ้านกนี่แหละที่พูดบอกว่ามันเอาไปแล้วอยู่กับมันมันลืมมันไม่ได้เปิดเผยภูมมาครับภูมมาอืมเนาะอ่เพื่อนตีซี่เนตื่นกันมากอืเพื่อนกับมาสทรงทรงปัญหานี่มากเลยเพื่อนใดมากเพื่อนกับทรงมากทันทีเลย นี่คือปัญหาไม่ได้นอนอืมปัญห้าบ่กให้เด้นดน้โอ้แตหานี่ฮะการสรุป <ลา S 1> ชัดเจนเนาะอือหะชัดเจนเพราะฉะนั้นตัวเลขเนาะอืมห้าเก้ายังคงเดิมอืมและสามตัวที่ให้มาตอนแรกสามศูนย์สองสองศูนย์สามหรือว่าศูนย์สามสองเนี่ยก็คือย้ำอยู่ที่ศูนย์สองศูนย์สองครับเพราะฉะนั้นห้าเก้ากับศูนย์สอง หุ้นสองห้าเก้าเลยห้าเก้าโอเคชัดเจนเอานะครับโอเคจะเร่าคลิปนี้ก็สรุปให้เราได้อภัยวินลังเด้อคลิปนี้ก็สีได้ความชัดเจนมากของมากเลยล่ะแม่นชัดกรีดครับผมแต่เมื่อเงินขันมีความเคลื่อนไหวอีกย่างเข้ากันทีมาเป่าต่อที่เราแต่เราเหลือเ่อเปลี่ยนดอกคืนว่ามีสุดท้ายคขาเป่านี่อย่างนี้ถ้าตีปัญหาแตกเมื่อกี้ผมเริ่มบอกมันดียิบแปดบอลตองของมากก็ได้ ถ้าตีปัญหาแตกสองแปดจะไม่ออกมอมแม่มาตอนที่เพ yeah. ิ่งสไปรินบาตรแล้วบอกว่าถ้าตีปัญหานี okay, 2> 2> ่แตกวันท okay, okay, ี่ยี่สิบแปดเรต้องมานอนวัดกันได้ม่านวัดกันได้โอ้เขาเคยเห็นเป็นปัญหาไปเบิด์ตนอกคอยกันเพราะว่าโอเคครับผมอ่ะฝากคพืนหลายๆครับครับสวัสดีครับ